สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการอธิบายการขั้นตอนการเปลี่ยนชนิดอลาม ของ ตัวควบคุมอุณหภูมิรุ่น RH Series ตัวนี้เป็นตัว Temperature Controller ของ RKC ครับ จากหน้าจอนี้เป็นหน้าจอการรันการทำงานปกติ ก็จะโชว์ค่า Set Point แล้วก็ค่าอุณหภูมิในระบบ เราเข้าสู่โหมดการเปลี่ยนค่าชนิดของอลามได้โดยการเริ่มแรกเลยเราต้อง เลือกตัว temp ให้เข้าสู่โหมด Stop ก่อน โดยการกดปุ่ม R/S ปุ่มนี้ ค้างไว้ประมาณ 2-3 วินาที จนกว่า SV จะขึ้น Stop ค่อยปล่อยนิ้ว จากนั้นให้เรากดปุ่ม Set กับปุ่ม R/S ค้างไว้ประมาณ 4 วินาที จนกว่า PV จะโชว์พารามิเตอร์ F00 ค่อยปล่อยนิ้ว จากนั้นเรากดปุ่ม Set จากพารามิเตอร์ F00 นี้ เข้าไปพารามิเตอร์ MODE ค่ามาตรฐานเดิมจะอยู่ที่ 0 ให้เราเปลี่ยนเป็น 128 แล้วก็กดปุ่มเซตยืนยันค่า แล้วก็กดปุ่มเซตเรื่อยๆ จน มาสู่พารามิเตอร์ F00 อีกทีหนึ่ง จากนั้นให้เราเปลี่ยนพารามิเตอร์ F00 ให้เป็น F41 พารามิเตอร์ในกลุ่ม F41 ก็จะเป็นกลุ่มในกลุ่มเกี่ยวกับของ การตั้งค่า alarm เรามาดูพารามิเตอร์แรกกัน พารามิเตอร์แรกก็คือ AS1 พารามิเตอร์นี้เป็นชนิดของ alarm เราดูชนิดของ alarm ในการตั้งค่าโดยใช้คู่มือ การปรับตั้งค่า Initial ครับ ค่ามาตรฐานเดิมจะอยู่ที่ 3 3 นี้เมื่อดูจากตารางก็จะเป็น alarm เตือนทั้งสูงทั้งต่ำในตัวเดียวกัน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนจาก alarm ตัวนี้ให้เตือนสูงหรือว่าเตือนต่ำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าเตือนเป็นแบบชนิดอื่นๆ ซึ่งมี alarm อยู่ประมาณ 13 ชนิด โดยการเราสามารถเปลี่ยนโดยการมาเปลี่ยนค่าที่พารามิเตอร์นี้ได้ ครับ ต้องดูคู่มืออ้างอิงไว้ พารามิเตอร์ตัวต่อมาก็จะเป็น AHO1 ตัวนี้เป็นพารามิเตอร์เกี่ยวกับ Hold Action ก็สามารถตั้งให้ alarm มีการ hold ได้ หรือว่าถ้าเป็นศูนย์นี้ก็คือไม่ให้มีการ hold หรือว่าตั้งให้มันเป็นแบบ rehold ก็ได้ ครับ สามารถตั้งได้ที่พารามิเตอร์นี้ พารามิเตอร์ตัวต่อมาก็จะเป็น AH1 ตัวนี้เป็นค่า gap ของ alarm หน่วยเป็นองศาเซลเซียส เนื่องจากว่า alarm ตัวนี้ต้องมีการตั้งค่าให้มันเกิดจุด stop ด้วย ก็คือจะต้องมี gap ค่ามาตรฐานเดิมก็จะอยู่ที่ 2 องศา พารามิเตอร์ตัวต่อมาก็จะเป็น ABO1 ตัวนี้เป็นพารามิเตอร์เกี่ยวกับการตั้งค่า alarm ทำงานในกรณีที่ Input มีปัญหา สามารถตั้งได้ 5 ค่า ต้องดูในคู่มือว่าเราต้องการแบบไหน นะครับ พารามิเตอร์ตัวต่อมาจะเป็น EXC1 สามารถตั้งได้ 2 ค่าก็คือจะเป็นค่า 0 หรือว่าค่า 1 กรณีที่เป็น 0 ก็คือจะเป็น Energize ก็คือให้ alarm มันทำงานปกติ แต่ถ้าตั้งค่าเป็น 1 ก็คือจะเป็น De-energize ก็คือเมื่อ alarm ทำงานเนี่ยรีเลย์ของ alarm จะทำงานตรงกันข้าม เมื่อ alarm on รีเลย์จะ off แต่เมื่อ alarm off รีเลย์จะ on แต่ว่าถ้าเป็น0นี้ alarm กับรีเลย์ก็จะทำงานเหมือนกันเลย พารามิเตอร์ตัวต่อมาจะเป็น ALT1 เป็น Alarm Delay Timer เป็นการตั้งค่าหน่วงเวลาของ alarm สามารถตั้งได้เนื่องจากตัวนี้เป็นตั้งค่าในหน่วยของเวลา ตั้งได้สูงสุด 600 sec หรือว่า 600 วินาทีนะครับในกรณีที่เราตั้งค่าเป็น 600 เมื่อ alarm ทำงานเนี่ยก็จะใช้เวลาอีก 600 วินาที alarm ถึงจะ on รีเลย์ของ alarm ถึงจะ on แต่ถ้าตั้งไว้เป็น0เมื่อ alarm ทำงานเนี่ยรีเลย์ของ alarm ก็จะทำงานเลยนะครับพารามิเตอร์ตัวต่อไปก็จะเป็น AIL1 พารามิเตอร์นี้จะเป็น Alarm Interlock ถ้าตั้งไว้เป็น0ก็คือไม่มีการ interlock เกิดขึ้น เมื่อ alarm ทำงานรีเลย์ของ alarm ก็จะทำงาน แต่เมื่ออุณหภูมิอยู่ในจุดที่ alarm ไม่ทำงาน alarm ก็จะ off แต่ถ้าตั้งไว้เป็น 1 เมื่อ alarm ทำงาน alarm จะทำงานตลอด แม้ว่าอุณหภูมิจะอยู่ในช่วงนอกของ alarm ก็ตาม ความหมายก็คือ alarm จะทำงานเมื่อ alarm ทำงานครั้งหนึ่งแล้วมันจะ on ตลอดเลย แต่ถ้าตั้งไว้เป็น0เนี่ยมันก็จะดูอุณหภูมิว่าอยู่ในช่วงไหน alarm ถึงจะทำงาน ก็จบในกลุ่มของพารามิเตอร์เกี่ยวกับการตั้งค่า alarm แล้วนะครับ